ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะรับสินค้าจากประเทศจีนมาขายด้วยตัวคุณเอง อยากจะนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาขายด้วยตัวคุณเอง ผมแนะนำให้คุณดูคลิปคลิปนี้ก่อนครับ ใช่ครับผมกำลังรู้เลยครับว่าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะรับสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณรู้มาว่าของจากประเทศจีนนั้นมีความหลากหลายมากกว่า มีต้นทุนที่ถูกกว่าจากที่คุณรับจากแหล่งค้าส่งต่างๆ อันนั้นส่วนหนึ่งครับเป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง แต่ผมอยากจะเน้นเอาไว้เลยนะครับว่าการที่คุณสามารถตัดคนกลางออกไปได้คุณสามารถรับสินค้าจากประเทศจีนโดยตรงด้วยตัวคุณเองได้นะเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบต่างๆ มากมาย ข้อได้เปรียบประการแรกเลยนะครับ คือคุณจะมีสินค้าที่หลากหลายแตกต่างจากคนอื่นครับ แน่นอนครับว่าการที่เราเนี่ยไปรับสินค้าจากแหล่งเดียวกันจากแหล่งค้าส่งเหมือนเหมือนกัน เป็นตัวแทนเขาเหมือนเหมือนกัน แล้วคุณก็เอามาโพสต์ขายเหมือนเหมือนกันแบบนี้ครับ มันย่อมสร้างความแตกต่างจากคนอื่นได้ยากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณมีของเสริม จากการที่คุณสามารถสั่งสินค้าจากประเทศจีนได้ด้วยตัวคุณเองเป็น คุณเลือกสินค้าที่มันไม่ค่อยมีในท้องตลาด เอามาขายเสริมกับสินค้าหลักที่คุณมีครับ มันจะทำให้เพจคุณเนี่ยน่าดึงดูดน่าสนใจมากขึ้น เพราะสินค้าที่คุณมีแตกต่างจากเพจอื่นหรือร้านอื่น ข้อได้เปรียบประการที่สองเลยนะครับ คือคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆ มีหลายคนครับอาจจะอยู่ต่างจังหวัด อาจจะไม่ค่อยสะดวกเดินทางเข้ามาแหล่งค้าส่งในกรุงเทพประตูน้ำแพลตินัมโบเบ ตลาดโรงเกลือจตุจักรเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถรับของจากประเทศจีนได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะตัดปัญหาการเดินทางนี้ออกไปเลยครับ เพราะคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆ คุณสามารถสั่งสินค้าจากประเทศจีนได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ครับ แต่แน่นอนครับ การสั่งสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์หลายคนก็เจอข้อจำกัด สั่งไม่เป็นควบคุมคุณภาพไม่ได้ ราคาสินค้าไม่ได้ตามที่ต้องการ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าในคอร์สที่ผมสอนให้คุณสั่งสินค้าจากประเทศจีนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยตั้งใจจะสอนให้คุณนั้นเนี่ยไม่ใช่จบแต่เพียงการสั่งสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ผมสอนให้คุณใช้หน้าเว็บไซต์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมไปยังโรงงานหรือร้านส่งที่แท้จริง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณก้าวผ่านการซื้อของผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ คุณจะเจออีกโลกหนึ่งครับ ที่เขาค้าขายกันที่มีสินค้าที่หลากหลายมากกว่าราคาถูกกว่า ที่คุณเห็นผ่านหน้าเว็บไซต์ แต่แน่นอนครับว่าเราไม่ได้เดินทางไปที่ประเทศจีนได้ด้วยตัวเอง เรายังจำเป็นต้องอาศัยหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะเป็นตัวเชื่อมอยู่ แต่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ก ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่สั่งของจากจีนผ่านหน้าเว็บจะจบที่หน้าเว็บไซต์เท่านั้นดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากก้าวผ่านหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้คุณเรียนคอร์สสอนสั่งของจากจีนได้ด้วยตัวคุณเองเป็นกับผมได้เลยนะครับผมและข้อได้เปรียบประการที่สามนะครับก็คือคุณจะได้สินค้าที่ต้นทุนถูกลงแต่แน่นอนครับว่าคุณอย่าเพิ่งเอาสินค้าจากจีนไปเปรียบเทียบกับแหล่งรับซื้อที่คุณเคยซื้อซื้อมาหรือไปเปรียบเทียบกับงานเหมางานกระสอบแบบนั้นนะครับเพราะสินค้าจากจีนอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่ผมจะแนะนำให้คุณอย่างนี้นะครับว่าคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าจากจีนเอาไปเป็นตัวเสริมส่งเสริมการขายกับสินค้าหลักที่คุณขายและที่สำคัญนะครับคุณสามารถเอาสินค้าจากจีนเนี่ยไปทำคอนเทนต์หรือไปเล่นเกมหรือสร้างความดึงดูดใจในการไลฟ์สดของคุณได้เช่นคุณสามารถเอาสินค้าจากจีนที่ราคาต้นทุนค่อนข้างต่ำเอามาเล่นเกมเพื่อจูงใจให้คนมาติดตามเพจคุณให้คนมาดูไลฟ์คุณแบบนี้ก็ทำได้ครับผมดังนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดปัญหาไม่อยากมาแหล่งค้าส่งด้วยตัวคุณเองไม่อยากมีสินค้าซ้ำกับคนอื่นแล้วก็อยากได้สินค้าเพื่อเอาไปจัดโปรโมชั่นหรืออยากได้สินค้าเพื่อเอาไปส่งเสริมการขายของคุณผมแนะนำให้คุณเรียนคอร์สคอร์สนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับทัก inbox เข้ามาหาแอดมินได้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมนะครับเปิดกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งครับเรียกว่ากลุ่มร้านค้าส่งออนไลน์นะครับที่ผมรับสมัครเฉพาะร้านค้าส่งตัวจริงที่เป็นร้านค้าส่งจริงๆนะครับเป็นผู้นำเข้าจากประเทศจีนด้วยตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นโรงงานหรือเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับผมรับสมัครร้านค้าเหล่านี้ครับให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ครับผมมีฐานลูกค้าทั้งที่เป็นลูกศิษย์ผมและคนที่สนใจจะรับของไปขายรอรับพวกคุณอยู่แล้วครับถ้าคุณมาสมัครเข้ามาในกลุ่มสมัครสมาชิกเป็นร้านค้าส่งออนไลน์กับผมนะครับคุณจะมีร้านค้าที่คอยซื้อของกับคุณเพื่อที่จะรับของคุณไปขายต่อรออยู่ในกลุ่มแล้วครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่นะครับรีบเข้ามาสมัครเลยครับผมมีฐานลูกค้ารอคุณอยู่ในกลุ่มเตรียมซื้อของจากคุณเตรียมรับของจากคุณไปขายอยู่แล้วนะครับผมและถ้าใครสามารถเอาความรู้ที่ผมสอนในการสอนสั่งของจากจีนไปต่อยอดได้ครับคุณก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในร้านค้าส่งที่จะมาหาลูกค้าในกลุ่มกลุ่มนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาได้ด้วยนะครับถ้าใครเป็นร้านส่งตัวจริงนะครับผมไม่ใช่ไปรับของเข้ามาแล้วเอามาขายต่อนะครับเป็นผู้นำเข้าตัวจริงเป็นโรงงานตัวจริงเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริงรีบทัก inbox เข้ามาสมัครร้านค้าส่งได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมออกแบบให้คุณมาหมดแล้วคิดให้คุณเสร็จสรรพหมดแล้วครับวิธีการสั่งของแล้วคุณยังสามารถเอาของมาปล่อยในกลุ่มค้าส่งออนไลน์ที่ผมตั้งขึ้นมานี้ได้อีกนะครับผมถ้าใครชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ในการขายเสื้อผ้าออนไลน์หรือการทำธุรกิจออนไลน์นะครับกดติดตามไว้นะครับเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์และใน YouTube ชื่อช่องโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับใน ไอ จี ไลน์ แอดแล้วก็ TikTok ก็มีแล้วด้วยเช่นกันนะครับผมกดติดตามเอาไว้เลยนะครับทุกๆวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับส่งตรงถึงมือถือคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์